ลือสนั่น Apple จะเปิดตัว iPhone 13 ภายในสัปดาห์ที่ สาม ของเดือนกันยายนนี้ iPhone ในปี สองพันยี่สิบสอง อาจติดตั้ง Touch ไอ ดี ไว้ใต้จอจะมีราคาถูกลงกว่าเดิม iPhone SE สาม จะเป็น iPhone ห้าจี ที่มีราคาถูกที่สุดของ Apple เปิดตัวปี สองพันยี่สิบสอง พร้อมอัปเดตข่าว ไอ ที ที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า อัปเดตให้ติดตามย้ำกันไว้อีกสักนิดนึงกันแล้วกันนะครับ กับอีกหนึ่งแหล่งข่าวบอกว่า Apple จะเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่หรือ iPhone 13 ภายในสัปดาห์ที่ สาม ของเดือนกันยายนนี้ อ้างอิงจากเดนิเอลไอ นักวิเคราะห์จากเว็บบัตอย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์รายเดียวกันนี้เคยทำนายว่า Apple จะเปิดตัว MacBook Pro รุ่นใหม่ที่งานประชุม ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ก็ไม่ได้เกิดขึ้น ปกติแล้ว Apple มักจะเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่ในเดือนกันยายน ยกเว้นในปี สองพันยี่สิบ ที่ล่าช้ากว่ากรอบเวลาเดิม เนื่องจากได้รับผลกระทบจากวิกฤตด้านสุขภาพ แต่เชื่อว่าในปีนี้ Apple เตรียมการรับมือไว้แล้วเรียบร้อย โดยปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา มีรายงานว่า ที เอส เอ็ม ซี เริ่มผลิตชิปประมวลผล เอ สิบห้า สำหรับ iPhone 13 แล้ว iPhone 13 ทั้ง สี่ รุ่นถูกลือว่ายังคงมีดีไซน์คล้ายกับ iPhone สิบสอง แต่รอยบากบนหน้าจอจะมีขนาดเล็กลง ได้รับจอแสดงผล โอ แอล อี ดี แต่จะมีเฉพาะรุ่น Pro กับ Pro Max ที่รองรับอัตราการรีเฟรช หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และมาพร้อมชิป เอ สิบห้า ที่ผลิตด้วยกระบวนการ ห้า นาโนเมตรบวกของ ที เอส เอ็ม ซี iPhone 13 ทั้ง สี่ รุ่นยังคงมีพื้นที่จัดเก็บข้อมูลในตัวเท่ากับ iPhone สิบสอง ซึ่งหมายถึง iPhone 13 กับ iPhone สิบสาม mini จะมีความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ส่วน iPhone 13 Pro กับ iPhone 13 Pro Max จะมีความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ข่าวดีก็คือทุกรุ่นอาจได้รับระบบป้องกันภาพสั่นไหวแบบ Optical ที่ใช้การปรับตำแหน่งเซ็นเซอร์หรือ Sensor Shift โอ ไอ เอส Optical Image Stabilization ซึ่งปัจจุบันมีอยู่ในกล้องวายของ iPhone สิบสอง Pro Max เท่านั้น นอกจากนี้ LiDAR Scanner ยังคงถูกจำกัดเฉพาะ iPhone 13 Pro กับ iPhone 13 Pro Max และกล้อง Ultra Wide ทั้งคู่จะได้รับระบบ Auto Focus ที่มา ดับเบิลยู ซี ซี เอฟ Tech iPhone ในปี สองพันยี่สิบสอง อาจติดตั้ง Touch ไอ ดี ไว้ใต้จอ และรุ่น หกจุดเจ็ด นิ้ว จะมีราคาถูกลงกว่าเดิม รายงานล่าสุดของหมิงฉือกัว นักวิเคราะห์จาก ที เอฟ International Security อ้างว่า iPhone ในปี สองพัน ยี่สิบสอง หรือ iPhone 14 ยังคงมีให้เลือก สี่ รุ่น แต่ไม่มีรุ่นมินิ โดยจะแบ่งออกเป็นรุ่นเริ่มต้น สอง รุ่น มีขนาดหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้วกับ หกจุดเจ็ด นิ้ว มาพร้อมกับรุ่นเรือธง สอง รุ่น ซึ่งมีขนาดหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้วกับ หกจุดเจ็ด นิ้ว นักวิเคราะห์แสดงความมั่นใจว่า iPhone ในปี สองพันยี่สิบสอง จะได้รับการติดตั้งเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือไว้ใต้หน้าจอแสดงผล พร้อมอัปเกรดกล้องวายให้มีความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล นอกจากนี้หมิงฉือกัวยังเชื่อว่า iPhone ในปี สองพันยี่สิบสอง ที่มีขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้ว จะมีราคาต่ำกว่า เก้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือปัจจุบัน iPhone สิบสอง Pro Max ที่มีขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้ว มีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ ที่มา ไนน์ทูไฟว์ Mac iPhone SE สาม จะเป็น iPhone ห้าจี ที่มีราคาถูกที่สุดของ Apple เปิดตัวปี สองพันยี่สิบสอง นอกจากจะออกมาพูดถึง iPhone 14 Series นักวิเคราะห์ที่เชื่อถือได้อย่างหมิงฉือกัว ก็พูดถึง iPhone ราคาประหยัดด้วย โดยอ้างว่า Apple จะมีแผนเปิดตัว iPhone SE รุ่นใหม่ในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบสอง มิงฉือกัว นักวิเคราะห์จาก ที เอฟ International Security อ้างว่า iPhone SE รุ่นที่ สาม ยังคงมีดีไซน์คล้ายกับ iPhone SE ในรุ่นปัจจุบันที่จำลองมาจาก iPhone แปด แต่ได้รับการอัปเกรดชิปประมวลผล และถูกวางตำแหน่งให้เป็น iPhone ห้าจี ที่มีราคาถูกที่สุดของ Apple ซึ่งหมายความว่าราคาเปิดตัวจะต่ำกว่า iPhone สิบสอง mini ก่อนหน้านี้หมิงฉือกัวเคยอ้างถึง iPhone SE Plus ที่มีขนาดหน้าจอใหญ่ขึ้น และติดตั้ง Touch ไอ ดี ร่วมกับปุ่ม Power แต่นักวิเคราะห์ไม่ได้พูดถึงรายงานใหม่ล่าสุด ที่มา MacRumors Apple Watch Series สาม เคยมี Smart Connector แต่ถูกถอดออกไปก่อนถูกเปิดตัวทางการ อ้างอิงจากเครื่องต้นแบบ นักพัฒนาซอฟต์แวร์ จูริโอ ซอมเพติ แชร์รูปภาพต้นแบบ Apple Watch Series สาม ที่มาพร้อมหมุดแม่เหล็กคล้ายกับ Smart Connector ที่พบใน iPad แต่ชัดเจนว่า Apple ตัดสินใจลบออกไปในเวอร์ชั่นที่วางจำหน่ายจริง จูริโอ ซอมเบติ คาดว่าต้นแบบ Apple Watch Series สาม ที่มาพร้อม Smart Connector อาจเตรียมไว้ใช้กับสาย Apple Watch แบบ Smart Band แต่ยังไม่พร้อมที่จะเปิดตัวทางการ เป็นที่ทราบกันดีว่าผลิตภัณฑ์ของ Apple ในระหว่างพัฒนาไม่ได้มีเพียงต้นแบบเดียว แต่การเปลี่ยนแปลงกลไกเชื่อมต่อสาย Apple Watch แบบปัจจุบันให้เป็นแบบ Smart Connector จะส่งผลกระทบต่อผู้ใช้งานครั้งใหญ่ เหมือนกับที่เคยเปลี่ยนมาใช้พอร์ต Lightning แทนที่ สามสิบ พิน จึงไม่ใช่เรื่องง่ายในการตัดสินใจของ Apple ทั้งนี้การนำ Smart Connector มาใช้กับ Apple Watch จะช่วยให้สาย Apple Watch มีความสามารถมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มโมดูลกล้อง หรือเซ็นเซอร์วัดสุขภาพอื่นๆ โดยไม่ทำให้ตัวเรือน Apple Watch มีขนาดใหญ่เกินไป ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ iOS สิบห้า Beta สอง และ iPadOS สิบห้า Beta สอง ถูกปล่อยออกมาให้นักพัฒนาได้อัปเดตแล้ว Apple ปล่อยระบบปฏิบัติการ iOS และ iPadOS เวอร์ชัน Beta ออกมาเป็นครั้งที่ สอง แล้ว สำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ที่เข้าร่วมโปรแกรมทดสอบของ Apple จะสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ได้ผ่านระบบ โอ ที เอ Over the Air นอกจากนี้ tvOS สิบห้า Beta สอง และ watchOS แปด Beta สอง ก็ถูกปล่อยออกมาพร้อมกันด้วย iOS สิบห้า มาพร้อมฟีเจอร์ใหม่ที่น่าสนใจมากมาย โดยเฉพาะการปรับปรุง FaceTime ขณะที่ iPadOS สิบห้า ก็ได้รับการปรับปรุงให้ทำงานในระบบ Multitasking ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมไปถึงการจัดการวิดเจ็ตบนหน้าจอโฮม iOS สิบห้า Beta สอง รองรับการใช้งาน SharePlay ใน FaceTime แล้ว SharePlay เป็นหนึ่งในฟีเจอร์ใหม่ที่มาพร้อม iOS สิบห้า และตอนนี้เปิดให้นักพัฒนาซอฟต์แวร์ได้ทดลองใช้แล้ว หลังจากปล่อยระบบปฏิบัติการ iOS สิบห้า และ iPadOS สิบห้า เวอร์ชัน Beta ออกมาให้อัปเดตครั้งที่ สอง SharePlay ใน iOS สิบห้า ช่วยให้ผู้ใช้งาน FaceTime สามารถแชร์ประสบการณ์ร่วมกันได้ในระหว่างพูดคุยกับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงใน Apple Music ไปด้วยกัน การดูรายการทีวีหรือภาพยนตร์บน Apple ที วี Plus หรือบริการสตรีมมิ่งอื่นๆ ไปพร้อมกัน หรือการแชร์หน้าจอเพื่อดูแอปต่างๆด้วยกัน SharePlay ใช้งานได้ทั้งบน iPhone iPad Mac และสามารถใช้งานบน Apple ที วี ได้ด้วย ผู้ใช้งานจึงสามารถดูโชว์หรือภาพยนตร์บนจอขนาดใหญ่ได้ โดยใน session SharePlay สามารถเล่น หยุด หรือข้ามไปข้างหน้าได้ มีส่วนช่วยควบคุมการเล่นแบบแชร์ที่ให้ใครก็ได้ นอกจากนี้แอปของบริษัทอื่นอย่าง Disney Plus อี เอส พี เอ็น Plus เอช บี โอ Max Hulu Mastercard Paramount Plus Pluto ที วี TikTok Twitch และอีกมากมายกำลังผนวกรวม SharePlay เข้ากับแอปของตัวเอง ทั้งนี้ iOS สิบห้า Beta สอง รองรับเฉพาะนักพัฒนาซอฟต์แวร์ที่เข้าร่วมโปรแกรมทดสอบของ Apple เท่านั้น ส่วนผู้ใช้งานทั่วไปที่เข้าร่วมโปรแกรมทดสอบของ Apple จะได้รับเวอร์ชัน Public Beta ในเดือนกรกฎาคม ซึ่งถือว่าเป็นเวอร์ชันที่ยังไม่มีความสมบูรณ์ และคาดว่า Apple จะปล่อยเวอร์ชันที่มีความเสถียรออกมา ให้ผู้ใช้งานได้อัปเดตในช่วงฤดูใบไม้ร่วงปีนี้ ที่มา MacRumors AirPods รุ่นที่ สาม อาจพร้อมเปิดตัวในปลายปีนี้ เนื่องจากซัพพลายเออร์เริ่มจัดส่งส่วนประกอบแล้ว ซัพพลายเออร์ของ Apple อย่างน้อย เจ็ด รายได้แก่ Semco แอล จี Innotech Kinsus Unimicron Nanya Sending และ เอ ที แอนด์ เอส เริ่มจัดส่งส่วนประกอบแล้ว โดยส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับแผงวงจรสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของ Apple ไม่ว่าจะเป็น Apple Watch AirPods และ iPhone อ้างอิงจากรายงานของ DigiTimes แหล่งข่าวในไต้หวัน ความเคลื่อนไหวล่าสุดของ AirPods รุ่นที่ สาม สอดคล้องกับรายงานก่อนหน้านี้ของ Mark Gurman และ Debbie Wu จากสำนักข่าว Bloomberg ที่อ้างว่า AirPods รุ่นใหม่จะพร้อมเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยมีการออกแบบใหม่หมดคล้ายกับ AirPods Pro โดยมีแนวโน้มว่า AirPods รุ่นที่ สาม จะขาดคุณสมบัติบางอย่าง เช่น ระบบตัดเสียงรบกวนแบบ Active เพื่อทำให้ราคาขายปลีกถูกกว่า AirPods Pro สำหรับ AirPods Pro รุ่นที่ สอง มีข่าวลือว่าจะได้รับการเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสอง มาพร้อมฟีเจอร์ใหม่ที่เกี่ยวข้องกับการติดตามการออกกำลังกาย และอาจมีการออกแบบที่กระทัดรัดกว่าเดิม ซึ่งดูคล้ายกับ Beats Studio Buds ที่ Apple วางจำหน่ายเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา ที่มา MacRumors และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดคำไหนชื่อใดที่อ่านผิดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมแอดมินต้นกล้า สวัสดีครับ